ซึ่งรู้กันว่าวัดพนัญเชิงสร้าง ขึ้นก่อนที่พระเจ้าอู่ทองจะสร้างกรุงศรีอยุธยา เป็นราชธานีก็แสดงว่าวัดพนัญเชิงมีมาก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนั่นเอง
ออก มาแล้วจ้า
ขามาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับมาดูที่ว่าร่องน้ำแดงฉัตรชัยครับดูที่ว่าเรือดังเรือดีจากเมืองมังกรนครสวรรค์จะทำได้หรือไม่ได้ในเมื่อร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินแม่คำแก้วสุริยาครับดูที่ว่าแม่คำแก้วสุริยาอยู่ร่องน้ำน้ำเงินตะกุยตะกายตะกุยตะกายไล่กอดมาดูที่ว่ากอดได้กอดได้แต่แสงได้ไม่ได้ไหนเมื่อฉัตรชัยไอ้หนุ่มหน้ามนคนเมืองมังกรอยู่ร่องน้ำแดงเริ่มเปิดในพายเริ่มเปิดในพายผายหนีดูที่ว่านายชายเปิดน้ำสูงก็ท้ายเรือประมาณสามเมตรครึ่งว่าแล้วฉัตรชัยพายหนีแล้ว
ไม่รู้ว่าจะหนีได้ตลอดฝั่งหรือไม่ในนามฉัตรชัยบกสทอหนึ่งจากนวนครสวรรค์หนุ่มหน้ามนเดี๋ยวนี้ทำได้หรือไม่เจอใครไม่เจอเว้ยเจอเจ้าแม่เจ้าแม่เจอแม่คำแก้วสุริยาบอกว่าเที่ยวนี้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดมองด้วยสายตามองด้วยสายตาบอกว่าฉัตรชัยของสทหนึ่งพายลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีกระชากฝีพายอย่างนี้เรียกว่าหิ้ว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 เจ้าแม่แล้วก็ปล่อยเรือไหลเข้า
เส้นชัยเอาหน่อยก็ยังดีวะได้เส้นชัยหน่อย
ครับผลการตัดสินล่องน้ำแดง ล่องน้ำแดงฉัตรชัยเป็นฝ่ายชนะ ฉัตรชัยเป็นฝ่ายชนะครับ
ครับก็ฉัตรชัยก็ต้องมีคะแนนเท่ากับ หนุ่มปฏิพัฒน์สายย่อเนาะก็มาพบ หนุ่มนางไพลินเลยครับมาพบพี่หนุ่มเลยครับเนาะว่าต้องจับฉลากเป็นที่หนึ่งที่สองได้สายกันนะครับ นะครับผู้จัดการเรือสองลำมาเลยครับ
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ฝ่าย